สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร2นะคะ สูตร2ปรับปรุงใหม่ใช้ไรกว่าเก่านะคะ ก็ กลับมาใช้ใหม่นะคะ มาปรับปรุง เผื่อท่านไหนจะยังชื่นชอบอยู่นะคะ ห่างหายไป พักใหญ่ๆ เอาไปปรับปรุงนะคะ กลับมาใช้ใหม่นะคะสำหรับสูตร2ก็คล้ายๆกันนะคะจะสูตร1นะคะ แต่สูตร1เม็ดเดียวคือสูตรดั้งเดิมนะคะสำหรับสูตร2นี่ก็ คัดเอาแต่ตัวเด่นๆนะคะ มาวิ่งรูดนะคะ เผื่อท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ คือ คล้ายๆเม็ดเดียวนะคะ คล้ายตัวเดียวเหมือนกัน ใช้ตัวเด่นตัวเดียว ใครชอบตัวไหนก็ตามได้เลยนะคะตามตัวนั้นไปนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 29 นะคะ เราก็มาสรุปวันที่ 28 กันก่อนนะคะว่า แนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ก็ มาสรุปกันก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ สำหรับสูตร2นะคะ ก็ให้เด่น 3 วิ่งรูดที่ 3 เมื่อวานก็บอกเนาะสูตรนี้ก็สามารถ วิ่งรูด ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจนะคะ สูตร2เฉพาะกิจปกติแล้วก็ VIP นะคะ แต่ยีนไม่ได้เขียนให้เนาะบางท่านอาจจะฟังอยู่ก็น่าจะเข้าใจนะคะ ก็มานะคะ มาตามนัดอยู่มาเฉพาะกิจรอบแรกเลยนะคะ มาตามนัดจริงๆนะคะ มาเฉพาะกิจเลยนะคะเต็มเต็ม เต็มเต็มพี่น้องตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะ30รอบเฉพาะกิจเลยเผื่อท่านไหนจะลุ้นเฉพาะกิจนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ มาดู ส่วน 46 นะคะนี่30 บนเนาะ330 มา30 บนนะคะ 46 เข้าชุดวินนะคะ ชุดวินนี้ยินให้ไว้ทุกสูตรนะคะ เผื่อใคร ไม่เห็นสูตรไหนก็จะได้เห็นสูตรไหนเนาะก็จะวางให้ทุกสูตรเหมือนกันหมดนะคะสำหรับเลขสูตรเลขตารางชุดวินนะคะ ตัวเดียวกันหมดนะคะ พลาดไม่ได้นะคะ ชุดวินมีลุ้นทุกวันนะคะ เข้าทุกวันจริงๆ เข้าชุดวินนะคะ มาดูรอบพิเศษนะคะ121กับ02ของเรามี3รอบนี้ที่เราหลุดนะคะ เพราะว่ามีตัวเด่นแค่กี่ตัวเองมีแค่2ตัวมีตัวเด่นแค่2ตัวนะคะยินคัดออกมานะคะคัดออกมาจากสูตรวัดใจนะคะ คัดออกมาจากสูตรวัดใจ สำหรับเม็ดเดียวก็จะ เด่น สำหรับสูตร2ก็จะ รองอะไรประมาณนี้นะคะก็ตามลำดับนะคะ บางท่านก็อาจจะชอบชุดเด่นบางท่านก็อาจจะชอบชุดรองอะไรประมาณนี้ก็ลุ้นได้นะคะชมได้ทุกสูตรนะคะ พิเศษเราก็หลุดไปนะคะ3เราไม่มา3เรามารอบเฉพาะกิจเรามาดูรอบปกตินะคะ590 509 09เรานี่ไปเม็ดเดียวนะคะ ให้รูดที่9นะคะ เม็ดเดียวนะคะ9ส่วน3นะคะเรารูด3ก็มา2 3ตัวกลับนะคะตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดนะคะ3 2ตัวกลับ ก็โอเคอยู่นะคะสำหรับ ตัวเด่นที่คัดออกมาเนาะ ก็โอเคอยู่นะ ได้ตามคิวได้ตามคิวนะคะ ไม่ได้แค่รอบพิเศษนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะได้รอบปกติเราก็โอเคนะคะพอตามไหวนะคะ ส่วน09นี่ไปเม็ดเดียวนะคะ01เม็ดเดียวเรานะคะก็โอเค แต่สูตรเจาะวัดใจนะคะสูตรวัดใจที่ยินไลฟ์สดให้ช่วงตอนเย็นๆค่ำๆเนาะตอน2 ทุ่ม เด้งนะคะให้เด่น3กับ9เด้งบนเด้งล่างนะคะรอบเดียวเลย09กับ2332ตัวกลับทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูรอบ VIP นะคะ61กับ45นะคะ61กับ45 61เราไม่มีนะคะ45 45เรามาชุดวินนะคะ นี่นะคะ45มาชุดวิน อันนี้ก็เฉพาะกิจ46นะคะ ส่วน61เราก็หลุดไปนะคะ มาดูตัวเด่นในชุดวินนะคะมาตัวไหนบ้างนะคะ9มาไหม9มานะคะรอบปกตินะคะ แล้วก็รอบ VIP ตัววิ่งนะคะรอบปกติมาตัวรูดแล้วก็รอบ VIP ตัววิ่ง3มาไหม3มาเฉพาะกิจแล้วก็ ปกตินะคะตัวเด่นเรา7มาไหมวันนี้7นะคะที่ดับวันนี้ไม่มาเลย พรุ่งนี้มีลุ้นนะคะ7มีลุ้นนะคะพรุ่งนี้ ก็สำหรับสายด่วนเราก็ ใครได้สายด่วนไปนะคะรูด9นะคะถ้าใครรูด9ก็ยินดีด้วยนะคะ 7ไม่มานะคะรอบ VIP มา1แทนนะคะมา6 1พี่ๆบางท่านบอกว่า7 7ของ7 7ของยีน ตัดเป็น1บางท่านว่าจังซีเนาะว่าแบบนี้เนาะก็ได้ไป6116เนาะรอบ VIP ส่วนรอบปกติได้9กันไปนะคะรูด9ก็ ยินดีด้วยนะคะ เรามาตามลุ้นต่อในงวดวันที่29กันเลยนะจ๊ะก็ มีให้ลุ้นทุกวันนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปก็รอลุ้นวันที่29ก็ขอให้ มีโชคมีลาภกันเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะวันที่29เดือน8นะคะปี64แนวทางนะคะ ฮานอย3หน่อยนะจ๊ะ สูตร2สูตร2ปรับปรุงใหม่นะคะ ปรับปรุงใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม สามารถกลับมาใช้ได้นะคะเน้นๆ2ตัวบนล่างนะคะ สำหรับ3ตัวก็ วันนี้ขาด0 3ตัวไม่มีแต่2ตัวมีลุ้นทุกวันนะคะสำหรับชุดวิน สูตร2ตัววิ่งตัวรูดก็ให้ตัวเดียวเหมือนกันนะคะลุ้นได้ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเลยนะคะสูตรนี้ เฉพาะกิจปกติ แล้วก็ VIP นะคะ ที่สำคัญคือวิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะคะ1 2ส่วนเลขสูตรก็จะวางให้ชุดวินเหมือนเดิมนะคะเลขสูตร ก็จะมี0มี1นะคะ มี3มี6มี7มี9วันนี้เรียงให้เลย6ตัววันนี้ เดี๋ยวจะกันเบิ้ลให้สูตรวัดใจบางท่านอาจจะ ดูสูตรวัดใจไม่มีเบิ้ลเนาะยีนลืมกันเบิ้ลให้นะคะวันนี้กันเบิ้ลให้สักนิดหนึ่งนะคะ11นะคะ ก็33แล้วก็99นะคะ แต่วันนี้จะให้รูด0นะคะ01นะคะ02 03นะคะ04เอาลืม00อ่ะ05 06 07 08 09แล้วก็00เน้นวิ่งรูดเลยนะคะ00นี่ก็ไม่มานานแล้วนะยินก็ไม่ได้กันเบิ้ลให้นะกันเบิ้ลให้33ก็เน้นวิ่งรูดเลยนะคะที่0 ตัวที่ชอบนะคะก็จะมี10 02 03นะคะ06 07 09มาแล้วก็มาอีกได้นะคะเมื่อวานมา09รอบปกติ ดีไม่ดีอาจจะ ไปเฉพาะกิจหรือพิเศษ หรือว่า VIP ก็วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสูตร2ก็คล้ายๆสูตร1นะคะเพียงแต่เราคัดตัว เด่นกับตัวรองลงมาประมาณนี้นะคะมี1มี2นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะ วันนี้แถม3ตัว171 170แล้วก็317ให้3คู่3ชุดนะคะ3ตัวชอบ ก็เลยวางให้นะคะแต่ที่จริงถ้าใครชอบตัวอื่นก็จับได้นะคะ ค่ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ